รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Surf X และโอวัลตินสมาร์ท
I want you to Kidzaaa เสียงเพลงพา Kidzaaa ฮักที่แรกแหกอดฟ้า ทั้งมีน้ำตาเข้ามาตั้งเติม หนู นี่หรือชื่อ โนเกีย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Kidzaaa นะครับ รายการสุดน่ารักที่มีภารกิจหลักในการเฟ้นหาซุปตาฟันน้ำนม เอาละครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงรอบ knockout แล้วเรียบร้อยนะครับ กติกาเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
กติกาในรอบ knockout น้องๆทั้ง 11 คนจะต้องทำการโชว์ความสามารถทีละคน เพื่อเรียกคะแนนจากคณะกรรมการ น้องที่ได้คะแนนสูงสุด5อันดับแรก จะได้ไปโชว์ในรอบ final ต่อไป
และโชว์ต่อไปนะฮะเป็นรอบของการโชว์พลังเสียงนะครับจากเด็กไทยที่มีหัวใจลูกทุ่งนะครับซึ่งรอบที่แล้วนะฮะเขาใช้เสียงเนี่ยครับแล้วก็ลีลาเนี่ยกวาดคะแนนจนเข้ารอบน็อกเอาท์มาได้แล้วมาวันนี้นะครับเขาจะมาสร้างพลังเสียงให้กับคณะกรรมการนะฮะแล้วก็คนไทยได้ทึ่งกับผลงานของเขาอีกทีหนึ่งในเพลงประกอบละครนะครับเรื่องนาคีนะครับเพลงคู่ครองเอาละฮะวันนี้เขาจะทำได้ดีกว่าวันที่แล้วหรือเปล่านะครับพบกับเขาเลยครับน้องออมสิน
น้องค่อนข้างกดดันเพราะ น้องไม่เคย เรียนเรื่องสำเนียงอีสานมาก่อนเลย ให้ทางแม่ช่วย เพราะว่าพอดีแม่เป็นคนอีสาน
เป็นคนอีสาน
คนนครพนม
นอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ยังมีคุณครูที่คอยช่วยให้กำลังใจอีกหนึ่งแรง
ก็โดยเนื้อเสียงของเขาเนี่ยก็ดูแล้วมันน่าจะ ทำได้ในเพลงนี้เพราะเสียงเขาจะออดอ้อนโดยบุคลิกของเขาจะออดอ้อนได้ โดยหน้าตาโดยอะไรของเขาประมาณเนี้ยก็น่าจะเรียกแขกได้ประมาณนั้นก็เลยเอาเพลงนี้มา
ก็ดูแลเรื่องการกินก็กินของที่ไม่ทำให้เสียงมีปัญหา
ก็ เกินความคาดหวัง ที่ผ่านมาแล้ว นอกเหนือจากนี้เป็นกำไรที่น้องจะได้
ขอให้ลูกทำให้เต็มที่เท่าที่ตัวเองทำได้แค่นั้นก็พอละค่ะ แม่ก็ปลื้มใจมากแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มั่นใจเต็มร้อยไหมครับ
ครับผม
โอ้โหพี่ถามกันเลยพี่สืบมาว่า
ฮะ
ตอนแรกเนี่ยอยู่อนุบาลครับพี่เปิ้ล อยู่อนุบาลและถูกครูบังคับให้ร้องเพลงค่าน้ำนม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ฝึกร้องเองครับ
ฝึกร้องเอง
ฝึกร้องเอง
และนั่นคือ
บังคับ
ที่เริ่มต้นของการชอบร้องเพลงหรือเปล่าลูก
ครับผม
โชว์ที่เราจะมาโชว์วันนี้ทำไมถึงเลือกเพลงคู่ครองครับ
มันเพราะครับ
อ๋อมันเพราะมาก
อยากฟังแล้วอ่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่ามันเพราะและรู้สึกว่าชอบสิ่งนั้นแหละจะทำได้ดีที่สุดเอาละครับถ้าพร้อมแล้วมาดูกันนะครับว่าเขาจะทำได้ดีที่สุดอย่างที่เขาตั้งใจไว้หรือไม่นะครับน้องออมสินครับ
สวัสดีครับ คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล เวลา ว่าสิผ่านมาโดนปานใด ในหัวใจบ่เคยรางลายังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกใจเฮาสองจากคู่ของเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยัง คง อยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยัง บ่เคยคิดสั่งโยนหักคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจยังคงเดิม บ่มีหยังมาพังทลายความหักเขาสองลงได้ มันดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หักที่แรกแหกกดฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาตั้งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาซ้ำบ่เคยคิดยาน ท่านผู้ชมสิอากายบ่
โอ้โห
นี่นะ
นี่ น่ารักมากๆและต้องขอขอบคุณนะครับ สาวๆแดนเซอร์นะครับน้องสุพรีมน้องเบบีน้องของขวัญและน้องจันเจ้า
โอ้เก่งมากเลยเราถือว่าวันนี้เมื่อกี้นี้เราทำได้ดีที่สุดหรือยัง
ที่สุดแล้วครับ
นี่ เราต้องหาความมั่นใจ
ค่ะ
มาถ้าอย่างนั้น เอาเลยครับพี่โดม
เขามีไม้เด็ดของเขานะเขามีแบบว่าเสน่ห์โดยส่วนตัวของเขาถ้าเกิดจะให้แนะนำก็คงแนะนำเรื่องการเลือกเพลงด้วยเพลงเนี่ยมันจะมีความมีการเอื้อนด้วยเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับแล้วก็ด้วยภาษาสำเนียงต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะทำให้ไม่ได้เหมาะกับเสียงของน้องมากมายแต่ด้วยความที่เป็นเสน่ห์เขาแหละความน่ารักของเขามันทำให้เราดูโชว์นี้แล้วเราเพลินมีความสุขไปกับการยักคิ้วหลิวตาของเขาน่ารักมากครับ
ครูว่ามีการพัฒนานะคะจากครั้งที่แล้วเพลงวันนี้อาจจะยากจริงแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยจากครั้งที่แล้วเนี่ยครูเคยบอกไว้คอมเมนต์ไปเรื่องว่าต้องไปฝึกเรื่องหายใจเพิ่มซึ่งมันเป็น basic พื้นฐานของการร้องเพลงถ้าเราไม่หายใจเนี่ยเวลาร้องออกมาเนี่ยมันก็ได้ไม่เต็มที่คราวนี้วันนี้รู้สึกว่าเขาไปฝึกมาแล้วแล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องของคำอยากให้ชัดขึ้นวันนี้พอเมื่อมาอยู่บนเวทีเนี่ยน้องก็พัฒนาขึ้นแล้วเก่งมาก
ครับผม
ยักคิ้วอีกทีลูกยักคิ้วอีกที
พร้อมที่จะฟังคะแนนของตัวเองหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ขอคะแนนเลยครับ ตอนนี้ ลุ้นสนุกแล้วครับคณะกรรมการทุกท่านรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้าน น้องออมสินครับ น้องออมสินต้องลุ้น ให้มีคะแนนมากกว่า 90 นะครับ ถ้าเรามากกว่า 90 น้องเคียวริม หลุดจาก 5 คนพอดีเลยนะ รู้ไหมครับ มา พวกพี่เป็นกำลังใจให้อยู่แล้ว และคะแนนที่น้องออมสินได้ ก็คือ
หนู นี่ลือชื่อ โนเกีย
คลิปเด็กเก่งวันนี้เป็นเด็กที่สามารถตีระนาดได้อย่างไพเราะเล่นเป็นเพลงได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนช่างเก่งจริงๆเลยกันนะครับ